เขาว่ากันว่าผู้หญิงใช้เวลา 15 วันในการตกหลุมรัก และผู้ชายใช้เวลาเพียง 8.2 วินาทีแรกในการตกหลุมรัก
ต่อด้วยครับ
ไปชั้นห้าครับ
ได้ครับ และใช่ครับ ผมใช้เวลาเพียง 8.2 วินาทีแรกในการตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังก้าวเข้ามาในชีวิตของผม
นายนอนห้องนี้เหรอ
ใช่ เราอิน นายอ่ะ
เราซัน
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักเว้ย
และนี่คงเป็นจุดเริ่มต้นแรก และความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในใจของผม ครั้งแรกในรั้วมหาลัยล่ะครับ ส่วนตอนนี้คงเป็นระยะเวลา 1,137 วัน หรือ 3 ปี 1 เดือนกับอีก 12 วัน ที่ผมกำลังเฝ้าถามตัวเองอยู่ว่า ผมรักมันหรือเปล่านะ ส่วนความสัมพันธ์ของผมกับมัน ก็คงจะเป็นเพื่อนรักกันมากกว่าเดิมจากตอนแรกละมั้ง อกหักอีกแล้วเหรอวะ กลับมาแล้วเหรอ
อืม
พี่จะดื่มเหรอ
อืม อิน
ฮะ ว่าไง
มึงรู้จักความสัมพันธ์ เฟรนด์วิทเปล่าวะ
รู้จักดิ ความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ร่วมเตียงกันได้โดยไม่มีข้อผูกมัด ทำไมวะ
กูคิดดูแล้วอะ กูอยากลองว่ะ
อารมณ์ไหนของมึงวะ
กู โดนเทมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า กูคิดว่ากู จะหาความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมิตรว่ะ
แล้วมึงจะไปหาจากไหนอะ
จากมึงไง
ฮะ กู มึงอำกูเล่นแหละ
กูไม่อำ กูจริงจังเว้ย ว่าไงอะ
อืม ก็ได้ครับ อยากลองมานานแล้ว
เฮ้ย ฮะ เผื่อมึงร้อนอ่ะ ขอบใจ เออมึง กูว่าเราเริ่มเป็นเฟรนด์วิทกันดีกว่าไหม
อืม ก็ได้
แต่กูว่า เราลองมาเป็นแฟนกันดูไหม กูว่ากูรักมึงเข้าแล้วว่ะ คบกูได้ปะ
อืม
ได้ไหม
ตกลง
ฉันไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้า
เชี่ยกูโคตรรักมึงเลยว่ะอิน
กูก็รักมึงเหมือนกัน
ต้องเสียใจและไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปจากที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีเมื่ออ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วจากที่โลกนี้ยังมีชื่อเธอ ได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ
ฉันยังคงเก็บมันไว้อยู่ในส่วนลึกของความทรงจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นฉันยังคงจำอยู่จนฝังใจไม่ว่าชีวิตของเธอและฉันจะเดินผ่านไปเท่าไรโทรศัพท์อาจจะเปลี่ยนเครื่องใหม่แต่ทำยังไงฉันจะลืมเธอได้สักที